สวัสดีค่ะ กล้วยพามาชมดอกว่านสี่ทิศอีกแล้วนะคะ เป็นว่านมงคลดอกสวยนะคะ Amaryllis นะคะ วันนี้บานเป็นวันแรกนะคะ เลยมาอัปเดตให้ดูเลยนะคะ อันนี้เกสรตัวผู้นะคะ มีอยู่หกตัวนะคะ ส่วนเกสรตัวเมียนี่คะจะยาวกว่าเกสรตัวผู้นะคะ วันแรกเขาจะยังไม่ชูคอขึ้นมานะคะ ไว้วันที่สามที่สี่เขาจะชูขึ้นมารับเกสรตัวผู้นะคะ และเกสรตัวผู้ก็จะมีขนฟูๆนะคะ มาให้ผสมนะคะ เราไม่ต้องรอแมลงให้ผสมนะคะ เราผสมเองได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะมีมีนามว่า Exotic Star นะคะ สวยเหมือนชื่อเลยนะคะ กล้วยก็ได้มีโอกาสมาเก็บภาพเก็บคลิปวิดีโอสวยๆนะคะ ไว้ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมนะคะ ลายเส้นเขาสวยนะคะ ใครชอบตัวนี้นะคะ สนใจนะคะ ติดต่อได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เพราะว่าว่านสี่ทิศนะคะ จะมีเป็นช่วงๆนะคะ ช่อดอกยาวนะคะ มาสองช่อเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เหลือไม่มากนะคะรีบติดต่อมาได้เลยนะคะ แต่ก็สอบถามเข้ามาพูดคุยได้เรื่อยๆนะคะ ลายเส้นเขาสวยมากๆนะคะ น่ามีสะสมไว้นะคะ เป็นว่านมงคลนะคะ ตามความเชื่อนะคะ ที่เขาได้กล่าวไว้นะคะ รุ่นสมัยก่อนๆนะคะ ว่าปลูกว่านสี่ทิศออกดอกแล้วจะมีโชคมีลาภนะคะ ค้าขายร่ำรวยขายดิบขายดีอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นไม้เป็นหัวว่านมงคลนะคะ ที่ออกดอกสวยนะคะ ใครชอบโทนนี้นะคะ ชอบสไตล์นี้นะคะ ทักมาสอบถามได้เลยนะคะ เบอร์ไลน์นะคะ เบอร์ส่วนตัวนะคะ ศูนย์เก้าเก้านะคะ สามศูนย์ห้า หกศูนย์หกสองนะคะ ชื่อกล้วยนะคะ ทักมาพูดคุยได้ ส่วนใครที่ ชอบว่านสี่ทิศโดยเฉพาะเลยนะคะ กล้วยมีเพจนะคะ ชื่อเพจ ว่านสี่ทิศ กล้วยดอกไม้หัวแสนสวยนะคะ ฝากกดติดตามเพจด้วยนะคะ กล้วยจะลงเฉพาะว่านสี่ทิศไว้ การเพาะเมล็ด การผ่าหัวขยายพันธุ์นะคะ แล้วก็ภาพสวยๆนะคะ ชื่อว่านสี่ทิศต่างๆนะคะ ก็จะลงไว้ในเพจนี้เลยนะคะ วันนี้บาน ดอกแรกนะคะ Exotic Star นะคะ ช่อนี้นะคะมา กี่ดอกยังไม่เห็นน่าจะสี่ห้าดอกนะคะ อันนี้ช่อแรกในหนึ่งหัวนะคะ ช่อที่สองก็มานะคะ แต่ยังไม่ บานนะคะ เราค่อยมารุ้นกัน เราก็จะอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ช่อแรกมาสี่ดอกห้าดอกเลยนะคะ ว่านสี่ทิศนะคะ เขาตั้งชื่อว่าว่านสี่ทิศแต่สามารถให้ดอกมากกว่าสี่ทิศนะคะ ให้ดอกมากกว่าสี่ดอกนะคะ เหมือนหัวนี้นะคะ หัวนี้ก็มาดกนะคะ หัวนี้นะคะ แทงสามช่อดอกเลยนะคะ ไม่ต่ำกว่าสิบดอกแน่นอนนะคะ ในหนึ่งหัวนะคะ นี่นะคะ หนึ่งช่อ สองช่อ สามช่อ เดี๋ยวจะมาอัปเดตตัวนี้ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าเป็นสีอะไรนะคะ ออกดอกมากมายเลยนะคะ ว่านสี่ทิศ เราก็จะมาค่อยแนะนำทีละตัวนะคะ ตัวนี้ก็ออกดอกดกนะคะ สีแดงนะคะ สอง สี่ หก แปด หัวนี้มาสิบดอกนะคะ เลปิโดนะคะ ตัวนี้ วันนี้ เรามาแนะนำนะคะ Exotic Star นะคะ ว่านสี่ทิศฮอลแลนด์นะคะ ลายเส้นสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยววันที่สามจะมาอัปเดตการผสม ว่านสี่ทิศนะคะ ผสมดอก ผสมเกสรให้เขานะคะ กล้วยก็ฝากกดติดตาม ที่ Facebook กล้วยหมันต่อมและเพจว่านสี่ทิศ กล้วยดอกไม้หัวแสนสวย หรือโทรมาในเบอร์ไลน์นะคะ เป็นเบอร์ ไอ ดี นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หก สอง นะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ